มีหลาย ๆ คนถามเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ว่าเครื่องตั้งเวลารดน้ำอัตโนมัติที่เราใช้ ตัวเครื่องเนี่ยใช้เป็นแบตเตอรี่หรือว่าเป็นถ่าน วันนี้เราเลยมาเปิดให้ดูกันเลยค่ะ ตัวเครื่องเขานะคะจะใช้เป็นถ่านค่ะ เป็นถ่านขนาด 3A 2 ก้อน ก็คือสามารถใช้ได้ยาวๆเลยค่ะ หลายเดือนมากกว่าถ่านจะหมด ถ้าถ่านหมดก็แค่ซื้อถ่านมาเปลี่ยนใหม่แค่นี้ก็สามารถใช้ต่อได้เลยค่ะ ไม่ต้องคอยชาร์จแบตหรือว่าเสียบปลั๊กให้ยุ่งยากเลยค่ะ สามารถติดตั้งได้ทุกที่เลย อย่างตัวเครื่องตั้งเวลารดน้ำอัตโนมัติของเรานะคะ ที่บ้านเราใช้ 4 เครื่องเลยค่ะ อย่างเครื่องนี้นะคะ ก็จะใช้รดน้ำผลไม้หลังบ้าน หลังบ้านเราปลูกผลไม้ไว้หลายต้นเลยค่ะ มีทั้งต้นเงาะต้นมังคุด ต้นทุเรียนแล้วก็ต้นมะยงชิดค่ะ เราก็ใช้เครื่องตั้งเวลารดน้ำเนี่ยแหละค่ะ ตั้งให้เขารดน้ำให้เองโดยที่เราไม่ต้องคอยมาเปิดน้ำเลยค่ะ แล้วโซนหน้าบ้านก็จะมีเครื่องหนึ่งค่ะ เราเอาไว้รดต้นไทรชมพู่ค่ะ ต้นไทรชมพู่อันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นหัวมินิสปริงเกอร์ต่อเข้ากับสายไมโครนะคะ ประหยัดน้ำมากๆเลย ถ้าใครสนใจเดี๋ยวเราแปะหัวมินิสปริงเกอร์แล้วก็สายไว้ให้ในตะกร้าด้วยนะคะ ส่วนเครื่องตั้งเวลาอีก 2 เครื่องเราเอาไว้ใช้ในสวนค่ะ และคลิปวิธีการตั้งเวลาเครื่องตั้งเวลารดน้ำอัตโนมัติอันนี้เราแปะไว้ให้ในแคปชั่นด้านล่างนะคะ ราคาหลักร้อยแต่ใช้งานได้ดีมากๆ ถ้าใครสนใจพิกัดอยู่ในตะกร้าเลยนะคะ